เอาลุงวี สมมุติว่าเฮาสิเฮ็ดฝรั่งนะครับ เป็นแฟนซีนี่ได้บ่ครับ
อ๋อ ขออนุญาตมาตัวนี้เนาะครับเนาะ
<laughs> เพื่อพี่น้องเพิ่นอยากเอาไว้ในต้นเดียวกันเลยนะครับ
ครับผม
มันสิมีผลต่อการผสมเกสรนู่นนี่นั่นบ่ครับ
ไอ้ตัวนี้หงจวนซือนะ ผมติดปีหนึ่งเนี่ย
ครับ
ผมกินรับประทานลูกมันแล้วครับอยู่ตัวนี้นะ
ครับ
ต้นแม่เขาเนี่ยเป็นหงเป่าสือนะครับ
โอ้
ตัวนี้ศรีสะเกษเบอร์ 3 ครับผม
ศรีสะเกษเบอร์ 3 อ๋อ ตัวนี้
ครับผม ตัวนี้ติดเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยเนาะ
อ๋อ มาเสียบทาบกิ่งบ่ครับ หรือเสียบยอด เสียบ
ไอ้
ทาบกิ่ง
ทาบข้างแล้วก็เสียบยอดครับ
ทาบข้าง
ตัวนี้ก็ศรีสะเกษเบอร์ 3 ครับ อยู่ในต้นนี่นะ แล้วก็ไอ้ตัวนี้เนาะครับเนาะ หงเป่า ไอ้อยุธยาเบอร์ 3 ครับ มี
อ๋อ
1,000 2,000 3,000 4,000 สี่สายพันธุ์ครับ ต้นเดียวนะ
ต้นนี้มีมูลค่า 4,000 <laughs> สี่สายพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อ
สี่สายพันธุ์
4,000 เด้อ
ไอ้
โอ้
ซึ่งในการเสียบเนี่ยนะครับ สามารถเสียบเป็นเบิดทุกท่านครับ เพราะว่ามันเสียบบ่ยากนี่ ผมเสียบบ่เป็นนะครับ
เสียบบ่เป็น
เฮาเบิ่งใน YouTube ครับ มีหลายแบบ เฮาลองผิดลองถูก ครับ เพราะว่านี่บ่แม่นติดเลยเด้อครับ นี่ตัวตายก็หลายครับ
ตัวตายก็มีคือกัน
ครับผม ตัวตายนี่บ่นับครับ เพราะว่าเสียบไปเรื่อยๆนี่มันต้องติดจักตัวนะครับ
มันต้องติดจักต้น
ครับผม
โอ้ มักหม่องนี้
นี่นะครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อกันกับบ่าวฉลามทองเนตร มื้อนี้เฮายังอยู่สวนลุงวีนะครับ จะพาพี่น้องมานะครับ ตอนฝรั่งที่ออกฮากยากที่สุดนะครับ ฝรั่งใบแดงนะครับ ฝรั่งที่นะครับปราบเซียนนะครับ เพิ่นมีเทคนิคจั่งใดนะครับ มื้อนี้จะมาอยู่ในการตอนนะครับ คลิปวิดีโอการตอนให้ออกฮาก แล้วก็ปลูกแล้วประสบความสำเร็จติดหน่วยเร็วนะครับ 6 เดือนก็ออกผลผลิตแล้วนะครับ ก่อนอื่นไปทำความรู้จักกับลุงวีก่อนเนาะครับเนาะ ลุงวีครับ สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ สวนฝรั่งลุงวีบ้านนาสวงครับ หรือ Facebook สวนฝรั่งลุงวีบ้านนาสวง 0991364790 ครับผม มื้อนี้ผมจะขออนุญาตมาสาธิตวิธีการตอนกิ่งนะ จากทางสวนฝรั่งลุงวีบ้านนาสวงครับ
ครับผม
โดยที่มื้อนี้ผมจะตอนฝรั่งใบแดงครับ ศรีสะเกษเบอร์ 3 ครับผม
ศรีสะเกษเบอร์ 3
ซึ่งต้นนี้อายุเขาได้ปีหนึ่ง ผมตอนไปปลูกได้หลายต้นแล้วครับ
อ๋อ ปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง ซึ่งหลายๆสวนนี่เขาจะบ่ค่อยตอนกัน เพราะว่ามันฮากยากออกฮากนะครับ
ครับ
เขาก็เลยเน้นเสียบยอดหรือว่าทาบกิ่งกัน แต่ผมตอนดูนะครับ ผมก็เลยชำนาญครับ แล้วก็ผมบ่ค่อยกักข้อมูลหรือว่าความรู้นะ
ครับ
ผมยินดีให้คำแนะนำครับผม ผมก็เลยขออนุญาตแนะนำเลยนะครับ ประมาณนี้เนาะครับ เฮาจะแนมเห็นเนาะครับ เขียวอ่อนต่อเขียวเข้มครับ แต่ว่าเฮาจะบ่เอาจุดนี้หรือว่าจุดนี้นะ
ครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่เพิ่นจะตอนจุดนี้
ครับ
หรือจุดนี้ ฮากมันจะนานออกนะครับ เฮาจะขยับขึ้นมาจักหน่อยนะครับ
อ๋อ
เพื่อให้ฮากมันออกเร็วนะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าขยับขึ้นไปเลยนี่ ฮากมันจะออกช้าครับ เอาประมาณหนึ่งนี่นะครับ
ครับผม
พอทีนี้เฮาขวนตัวนี้เรียบร้อยแล้วเนาะครับเฮาใส่ตัวนี้นะครับ
ครับ
ดัดแปลงเอา เดี๋ยวเฮาจะทาน้ำยาครับผม
เป็นน้ำยา ตัวนี้เฮ็ดเองบ่ครับลุงวี
ครับผม น้ำยานี่ผมได้ลองหลายแบบครับ ถ้าไผบ่มีน้ำยานะครับ ผมก็ขอแนะนำว่านหางจระเข้ครับ
ครับ
ก็ออกคือกันครับ หรือ
อ๋อ
จะใส่ M100 กะปิผงชูรสก็ออกคือกันครับถ้าเราได้ตำแหน่งจุดนี้นะครับถ้าเราเฮ็ดวิธีการใดนะ
ครับ อ๋อต้องเบิ่งตำแหน่งให้ถูกต้องนำ
แล้วก็ ตำแหน่งถูกต้องนะครับแล้วก็ไอ้
ความเหมาะสมครับ
ที่สำคัญของผมนี่ใส่ B8 Bacillus Subtilis ครับเขาไปรวมนำทุกรายการครับผม
ทุกรายการเลย
ทุกรายการครับผม
มีจำหน่ายบ่ครับลุงวีเฮ็ดขายบ่
ไอ้เฮาขยายขายเองเฮาบ่ได้ขายครับเฮาขยายใส่เองแต่ว่าไอ้ถ้าลูกค้าอยากรู้วิธีนี่ผมก็ยินดีแนะนำครับ
อ๋อ
เฮาซื้อมาที่แรกนี่ เฮาซื้อมาก่อนซื้อหัวเชื้อเข้ามาแล้วเรามาขยายเองครับซื้อครั้งเดียวแล้วก็ขยายต่อนะครับผม
อ๋อ ครับผม
ตัวนี้ประมาณนี้เนาะครับขุยมะพร้าวนะเฮาใส่ไม้ดามครับ
ครับอ๋อ
ปกติเฮาจะใส่จังซี่ก็ได้นะครับ
บ่ต้องใส่ตุ้มตอนให้ยากเลยเอาแบบใส่
ครับผม หรือเฮาจะเอามาวางนี่ก็ได้ครับให้มันอยู่อย่างให้มันซอยล็อกกันจังซี่เนาะครับเนาะ
อืม ครับ
ประมาณนี้นะครับ ให้มองที่เฮาทาน้ำยาเมื่อกี้อยู่จุดศูนย์กลางเลยครับ
ครับ
เพราะว่าไอ้รากเขาจะได้กระจายทั่วครับ
อ๋อ
จังซี่นะคล้ายๆห่อห่อนนี่นะครับ
ฮ้อน
ห่อห่อนบ่
ครับ
เห็นแบบง่ายๆนะครับประมาณนี้เลยครับ
โอ้คันแตกยอดเท่าใดเราก็ตอนได้เท่านั้นเลยติซั้นครับลุงวีครับ
ครับผมได้ครับ ประมาณนี้ครับ
ครับ
ไอ้ด้านเทิงนะครับเฮาก็บ่ได้ยันแน่นเนาะครับแต่งให้เขาอยู่จุดศูนย์กลางซื่อๆครับผม
อ๋อมันจะออกรากเองมันบ่ครับ
ครับผมจะออกหาเองแต่ว่าระยะเวลาเขาจะดนแน่นะครับ
โดน
ดนครับ
อืม
ยิ่งใบแดงนี่ดนกว่าใส่แดงอีกครับแล้วที่นี่ตัวนี้เนาะครับ เฮาก็จะมัดไว้กันเพิ่นหลอกมันก็เลยจำเป็นจะต้องใส่
อืมกัน โอนเอนเนาะครับ
ครับผมใส่ยาวๆแล้วก็ยังบ่พอดอกเฮาจะล็อกตัวเทิงนำเพราะว่า
ล็อก
มันเป็นมักสีดาที่ราคาแพงนะครับ แล้วเราจึงค่อยจะใส่ตัวนี้เข้าไปรวมอีกทีหนึ่งนะครับ มีแต่ของเก่าเราใส่ของเก่านะครับเก็บมาใส่นะ
อืม ครับ
แบบใส่แบบประหยัดนะครับ
อ๋อ
ชาวสวนยุคใหม่เขาจะแบบให้หาวิธีที่มัน
รีไซเคิลเนาะครับเนาะ
ลงใส่ต้นทุนบ่หลายต้นนี้เราใส่หลายเที่ยวแล้วล่ะครับ
ครับ
เราก็มาใส่จังซี่นะครับ
บ่มีผลต่อเป็นเชื้อแบคทีเรียอิหยังเนาะครับลุงเนาะ
บ่มีครับ
อ๋อ
บ่มีเขาเฮ็ดให้มันแน่นๆจังซี่ครับประมาณนี้แล้วแล้วเด้อครับ
แล้วแล้วบ่
แล้วที่นี่ขออนุญาตเราจะใส่ไม้ล็อกไว้ทีหนึ่งเพราะว่ากัน เวลาลมแห้งมันจะตีไปตีมานะครับ เราก็เลยจำเป็นต้องล็อกไว้จังซี่
อ๋อ อ๋อ
ครับผมนี่คือเรียบร้อยเนาะครับเนาะ
โอ้ก็บ่ได้ยากเนาะครับ
ครับผมแต่ระยะเวลาเขาจะทนแน่ซึ่งสามารถเฮ็ดได้เบิดทุกคนนะครับ
ลุงวี ครับ อ๋อ
แต่ว่าผมลองครั้งแรกนี่ใบแดงนี่มันหากมันออกช้านะครับตายหลายต้นนะครับ
ครับ
เราจะเสียประโยชน์ตัวนี้นะเพราะว่า
อืม
ถ้าเกิดว่าเราเสียบยอดขายนี่เราได้เงินหลายแล้วตัวนี้เราก็เลย ยังบ่ได้เงินหลายตัวนี้แต่ว่าเราได้ประสบการณ์นะครับ
ครับอ๋อนี่เป็น
ประสบการณ์
สาเหตุหลักๆที่เขาบ่ค่อยตอนกัน
ครับผม
มันช้า
มันช้าครับ มันช้าแล้วก็โอกาสถ้าเราบ่ชำนาญอีหลีนี่เพราะว่าระยะมันดนเนาะตุ่มมันจะแห้งมันก็จะบ่ติดนะครับ
แต่ว่า
ตัวนี้มันก็สิสูญเสียไปซื่อๆนะครับ
อ๋อ บัดหน้าฝนนี่น้ำมันจะบ่เข้านี่บ่ครับลุงวีครับ
ก็มีเข้าบ้างครับแต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับ
มันก็สิไหลผ่านออกมาทั้งลุ่มคือเก่า
ครับผมไหลผ่านออกมาคือเก่า
อ๋อเหมือนกับเราไปหยอดน้ำให้มันซุ่มอยู่ตลอดถ้าเป็นหน้าฝน
ครับผม ครับผม ตัวนี้เรียบร้อยแล้วด้วยครับนี่
ครับ
ถ้าหน้าฝนนี่มันจะออกรากเร็วเนี่ยครับแล้วก็ ใบแดงนะครับถ้าหน้าแล้งนี่บ่ขอแนะนำให้ตอนเพราะว่าแดดร้อนแห้งแล้วโอกาสที่เขาบ่ติดมีหลายครับแต่ว่าหน้าฝนนี่โอกาสติดหลายครับ
ครับจักเปอร์เซ็นต์ครับ
สำหรับผมนี่ได้ตอนดูครับตีไป 100% นั่นเลยครับ
100% ห้วย
สำหรับผมคิดว่านะเพราะว่าผม
ตอนกิ่งใดก็ได้กิ่งนั้นที่ซั่นครับนี่ โอ้
ก็บ่ถึงกับได้เบิดแต่ว่าเฮาตอนดูแล้วเฮาเริ่มรู้ข้อมูลนะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่มันก็จะติดขออนุญาตมาเบิ่งขนาดนี้นะครับเฮาตอนต้นนี้กิ่งน้อยๆเลยครับ ตัวนี้เพิ่งจะปลูกได้ประมาณ2มื้อเลยเนี่ย
สองมื้อ
เบิ่งนี่บ่เป็นตลอดเห็นบ่ครับเพราะว่ากิ่งมันน้อยเห็นแต่ว่ารอดเด้ครับเพราะว่าเห็นเขาแทงออกมาบ่ตัวนี้ศรีสะเกษเบอร์3นะครับเนี่ยนะ
นี่นี่มียอดออกมาแล้ว
ครับผม ครับผมถ้ามียอดออกมาแสดงว่ารากเขาเดินแล้วครับแล้วก็ขออนุญาตมาเบิ่ง
อ๋อหากินอาหารได้แล้ว
ต้นนี้คือกันครับเพราะว่าเฮาตอนปลูกหลายต้นแล้วนะครับ เพราะต่อไปนี้เฮาสิมีต้นพันธุ์ที่เฮาตอนเองนี่หลายครับใบแดงแต่ว่าเดี๋ยวนี้มีใบไอ้หงจวนซื้อหงเปาซื้อนี่เป็นพันครับนี่เขาออกมาใหม่แล้วครับนี่ปลูกยังบ่โดนครับ
โอ้ โอ้ ครับ
นี่แท่งยอดแต่ว่าไอ้ข้อสำคัญนี่บ่ว่าเฮาจะปลูกฤดูใดนะครับ เฮาจะขาดฟางบ่ได้ครับเพราะว่าฟางนี่มันจะเป็นตัว
ความชุ่มชื้นแม่นบ่
ไปย่อย สลายดินเนาะครับเนาะ แต่ถ้าเฮาบ่มีแนวป้องกันมันสิเสี่ยงต่อเชื้อราหน้าฝนนะแต่ว่าต้นนี้บ่ย้านเชื้อราเพราะว่าเฮาฉีดพ่น VS Bacillus subtilis นี่อยู่เป็นประจำนะครับ
ครับ
ครับผม
โอ
สูตรตอ้นนะครับ
ครับ
ทุกวิธีครับที่สวนนี่บ่ห่วงสูตรและประสบการณ์ครับลูกค้าเข้ามาศึกษาข้อมูลได้ครับหรือว่าไผอยากไปปลูกเป็นอาชีพนะครับ อยากเฮ็ดเป็นอาชีพแต่ว่าบ่มีประสบการณ์อยากมาเรียนรู้นำนี่ยินดีให้คำแนะนำได้ฟรีครับ
ฟรี
ฟรีครับบ่หวงประสบการณ์ครับผม
บ่กัก โอ้
จากประสบการณ์จริงที่เฮาลองผิดลองถูกมาหลายปีครับ
ครับ
จากที่เฮาตอนบ่เป็นเฮาเคยไปศึกษานี่หลายสวนที่สวนมืออาชีพเข้าตอนเขาบ่ยอมบอกนะครับ
ครับ
เฮาต้องมาค้นวิธีเองที่มันเสียเวลาหลายครับจังว่าซั่วเฮาสิชำนาญนี่เฮาใช้เวลาหลายปีครับ
อืม
เนื่องจากว่าเฮาเฮ็ดหลายปีเฮาก็เลยเริ่มชำนาญขึ้นมาเรื่อยๆครับ
ครับเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้ว นะครับ
จะบอกว่าเชี่ยวชาญก็ได้ครับเพราะว่า
<laughs>
<laughs> ครับ
ครับโอ้นี่ครับพี่น้องยังแต่ตอเลยบัด <chuckles>
ในครับผมในการใส่ปุ๋ยใส่หยัง
อืม
ทุกวิธีครับจากประสบการณ์ที่เราลองมาเนี่ยเราสามารถแนะนำลูกค้าได้ทุกแบบครับผม
ครับผม
เพื่อให้ลูกค้านี่จะบ่เสียเวลาในการปลูกนะครับผม
บัดนี้ พันธุ์ใบแดงนะครับอยุธยาเบอร์3นะครับหรือบ่ใบแดงต่างๆนี่มีพันธุ์จำหน่ายหลายบ่ครับ
ครับผม
สำหรับพี่น้องเพิ่นสนใจ
เดี๋ยวนี้เริ่มมีแน่แล้วครับเดี๋ยวนี้จะมีไอ้ใบที่จำหน่ายเดี๋ยวนี้อยุธยาเบอร์3อยุธยาเบอร์1แล้วก็ม่วงจักรพรรดิ
อืม
ม่วงจักรพรรดิครับแล้วก็ไอ้ศรีสะเกษเบอร์2ครับ
โอ้
ที่พร้อมจำหน่ายณขณะนี้นะครับ
ครับ
แต่ว่าต่อไปนี่ก็จะมีหลายเรื่อยๆอยู่ครับเพราะว่าต้นเฮาหลายเลยครับ ต้นแม่พันธุ์นี่เฮาหลายครับเลย
ครับ
แถวหมู่นี้แม่นเบิดเลยครับ
แม่พันธุ์หลาย โอ้อ้อมสระเลยครับพี่น้อง
อ้อมสา
สระว่ายน้ำครับเต็มเลย
ต้นแม่พันธุ์หลายแล้วก็ไอ้รู้สึกว่าหม้องนี้จะเป็นจุดที่งามแน่อยู่ครับใครอยาก
อืม
เข้ามาเยี่ยมชมซื่อๆก็ได้นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับผม
ครับผม โอ้นี่ครับ
เฮาบ่ เน้นขายอย่างเดียวครับเฮาเน้นให้ประสบการณ์ลูกค้าครับหรือลูกค้า อยากมาเบิ่งก่อนนะยังบ่ซื้อนี่เฮาก็ยังยินดีต้อนรับคือเก่าครับอยู่สวนนะครับ เฮาบ่ได้มุ่งขายของอย่างเดียวครับ
อืม ครับ เน้นแบ่งปันให้ความรู้
เน้นแบ่งปันครับ
โอ้พอใจเอาก็จั่งเอาเมือติดไม้ติดมือกลับ
เน้นแบ่งปันสอบถาม ครับผม ครับผม
แล้วมีจัดส่งบ่ครับลุงวีครับ
บ่มีครับไอ้ส่วนใหญ่นี่เฮาอยากให้ลูกค้ามารับอยู่ที่สวนเองครับ
สิได้ความรู้ไปนำ
จะได้ความรู้ไปนำเฮายังบ่ส่งครับต้องกราบขออภัยที่มีลูกค้าหลายท่านอยู่ครับที่ให้ส่งแล้วยังบ่ได้ส่งไปครับ เพราะว่าอยากให้ลูกค้ามาเบิ่งสวนครับ
อืม เอา
เพราะว่าไอ้ส่วนใหญ่เนาะครับอย่างก้าวเนาะ
ครับ
มีความสุขในการแนะนำลูกค้าครับ
ถือว่าเป็นการลงทุนนะครับสำหรับการเดินทางมานะครับบ่ผิดหวังแล้วก็ได้ความรู้ไปเต็มๆสามารถเอาความรู้หม้องนี้ไปสร้างเป็นอาชีพเสริมได้
ครับผม ครับผม
นะครับมีงานประจำเฮ็ดก็สามารถที่จะเอาวันหยุดมาตอนมาหยังไว้นะครับดูแลแล้วก็ปลูกกินปลูกขายได้
ครับผม อาชีพเสริมก็ได้อาชีพหลักก็ได้ครับ
ครับ อืมอืม
แล้วก็อนาคตของบักสีดานี่ยังไปได้อีกไกลครับ
แนวทางนี้คือไปได้ไกลอีก
ไปได้อีกไกลครับ
โอ
บักสีดาผมรู้สึกว่าจะตอบโจทย์กว่าผลไม้ทุกชนิดเลยครับ
้ ครับ
ผลไม้ชนิดอื่นนะครับ เฮาปลูกปีหนึ่งจังค่อยให้ผลผลิตแต่ว่าตัวนี้มันให้ผลผลิตตลอดเลยครับนี่ก็คือจุดหนึ่งแล้ว
เริ่มตั้งแต่จักเดือนครับตั้งแต่เราเอาต้นตอนนี่ไปปลูก ให้ผลผลิต
ให้ผลผลิตมาเริ่มตั้งแต่6 เดือนขึ้นไปครับแต่ว่าถ้าเฮาจะขยายพันธุ์เน้นขยายพันธุ์ครับปลูกว่าแต่ต้นใหญ่หน่อยนึงนี่เฮาเริ่มขยายได้เลยครับ
6 เดือน
โดยเฉพาะไอ้กลุ่มสายเพิ่นเสียบยอดขายนะครับ
อ๋อ
ต้นประมาณเดือน2เดือนซื้อไปหน่อยเดียวนี่ว่าแต่ต้นใหญ่นี่เฮาก็สามารถเสียบยอดขายได้แล้วทำเงินได้เร็วแล้วครับ
อ๋อ
ใบแดงนี่คอเดียวอย่างนี้นะครับ
ครับ
มันก็ซื้อมาแล้วต้นนึงแล้วก็สามารถว่าแต่เฮามีต่ออยู่ข้างล่างก็ขยายไปได้หลายแต่ผมบ่เน้นตัวนี้ผมเน้นตอนครับ
ครับ ครับ
บ่เสียบ
เอาลุงวีสมมุติว่าเราสิเฮ็ดฝรั่งนะครับเป็นแฟนซีนี่ได้บ่ครับ
อ๋อขออนุญาตมาตัวนี้เนาะ
<laughs> เพื่อพี่น้องเพิ่นอยากเอาไว้ในต้นเดียวกันเลยนะครับมันสิมีผลต่อการผสมเกสรนู่นนี่นั่นบ่ครับ
ครับผม ไอ้ตัวนี้หงจวนซื้อนะผมติดปีหนึ่งเนี่ยผมกินรับประทานลูกมันแล้วครับอยู่ตัวนี้ต้นแม่เขาเนี่ยเป็นหงเปาสือนะครับ
ครับ ครับ โอ้
ตัวนี้ศรีสะเกษเบอร์3ครับผมเนี่ย
ศรีสะเกษเบอร์3อ๋อตัวนี้เรา
ครับผมตัวนี้ติดเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยนะ
อ๋อมาเสียบทาบกิ่งบ่ครับหรือเสียบยอดเสียบ
ครับผมครับผม ไอ้
ทาบกิ่ง
ทาบคางแล้วก็เสียบยอดครับ
อ๋อทาบข้าง
ตัวนี้ก็ศรีสะเกษเบอร์3ครับอยู่ในต้นนี่นะแล้วก็ไอ้ตัวนี้นะครับเนาะหงเปาไอ้อยุธยาเบอร์3ครับมี
อ๋อ
1,000 2,000 3,000 4,000 4สายพันธุ์ครับต้นเดียวนะ
ป๊าดต้นนี้มีมูลค่า4,000 <laughs> สี่สายพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อมัน 4,000เด้
สี่สายพันธุ์ครับผม ไอ้
โอ้
ซึ่งในการเสียบเนี่ยนะครับ สามารถเสียบเป็นเบิดทุกท่านครับ เพราะว่ามันเสียบบ่ยากนี่ผมเสียบบ่เป็นนะครับ
เสียบบ่เป็น
เฮาเบิ่งใน YouTube ครับมีหลายแบบเฮาลองผิดลองถูกเพราะว่านี่บ่แม่นติดเลยเด้อครับนี่ตัวตายก็หลายครับ
ครับ ตัวตายก็มีคือกัน
ครับผมตัวตายนี่บ่นับครับ เพราะว่าเสียบไปเรื่อยๆนี่มันต้องติดจักตัวนะครับ
มันต้องติดจักต้น
<laughs> ครับผม
โอ้มักหม้องนี้นะครับ
นี่นะครับบ่แม่นเฮ็ดที่แรกนี่บ่แม่นจะสำเร็จเลยครับ
เน้ นจำนวนหลายๆเอา
ครับผม แล้วที่แรกเฮาเฮ็ดบ่เป็นเมื่อเฮาเฮ็ดเป็นแล้วเฮาสิม่วนกับมันครับ ไอ้นี่ล่ะถือเป็นแบบปลูกเป็นไม้ประดับเล่นๆ2-3ต้นนี่เฮามาเฮ็ดจั่งซี้นี่เฮาสิมีความสุขกับมันครับ
อ๋อ ครับ
มันได้อยู่กับธรรมชาติครับปลูกต้นไม้นะ
โอ้นี่คือ
แม่น
อีกหนึ่งมิติใหม่เลยเนาะลุงวีเนาะฝรั่งแฟนซีครับพี่น้อง
เนี่ยครับผม หรือจะ ครับผม
เวลาหน่วยออกมามันก็สิเป็นหน่วยแดงหน่วยเขียว
ครับครับผม
โอ้
หลายครับ
นี่แหละครับพี่น้องนี่คือจุดที่เฮามาต่อยอดเนาะลุงวีเนาะ
ครับผมแล้วตัวที่เสียบนี่ก็ติดหลายต้นแล้วครับไว้ขออนุญาตต้นนี้ก็แม่นนะครับที่เขาติด
ครับ
ไอ้ต้นนี้เป็นหงส์เป่าสือแล้วครับมันนี่เฮามาติดอยู่เทิงนี่ครับ
ของเผาเสือ ครับ
เฮาติดเล่นๆติดเล่นๆก็ติดครั้บตัวที่มันติดนะครับ
โอ ตัวนี้น่าสนใจแฮงนะครับ
ครับผม ครับผมหลาย
เฮาปลูกฝรั่งต้นเดียวแต่ได้กินหลากหลายสายพันธุ์
ครับผม
โอ้โห
หลายสาย
นี่ครับดีแฮง
ติดซุมนี่แม่นเบิดเฮาติดเอานะครับตัวนี้นะ
ครับ
แต่ว่าผมก็บ่ค่อยถนัดดอกผมลองติดว่าเฮาก็เฮ็ดเป็นคือกันนะเพราะว่าไอ้ตัวหลักๆนี่คือผมมักตอนเน้นตอนมากกว่านะ
อืม ครับ
เพราะให้เอาว่าแบบ เสียบอยู่นี่เฮาก็เฮ็ดเป็นคือว่าเฮาเฮ็ดเป็นเบิดเพราะว่าได้บอกลูกค้าได้เนาะ
ครับ นี่แหละครับพี่น้องถ้าพี่น้องเดินทางมาเองก็สิได้เทคนิคพาเฮ็ดนำเลยบ่ครับจับมือทำเลยเนาะ
<laughs> ครับผม ครับผม ได้ ครับผม
อา
แต่ตัวนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเฮา บ่เก่งแล้วก็บ่ถนัดแต่ว่ามันติดแบบฟลุกๆนะครับ <laughs> ตัวที่ถนัดนี่คือตอนครับ
ตอนโอ้ต้นนี้มีมูลค่าเท่าใดครับนี่ลุงวี
ครับผม หลาย หลายแล้วครับ แต่ว่าไอ้ที่แรกนี่เฮาตัดไปหลายตัวที่มันบ่ติดก็มีนะครับ
หลายพัน
ที่เฮาลองที่แรกเนาะ ตัวบ่ติดก็หลายแต่ว่าตัวปลูกก็หลายจากต้นเดียวนะครับ
อ๋อ ครับ
จากต้นเดียวนี่ขยายรวม10แล้วครับที่อยู่ในนี้นะ
ครับผม
ขยายรวม10แล้วก็อยู่ในนี้
โอ้
หลายอยู่ครับ
คือ
ก็เนี่ย
หลังจากเขาออกหากแล้ว
ครับผม
ก็ ตัดแล้วก็เอาไปชำในถุง
เอาไปทำในถุงเนี่ยพักไว้ประมาณรวมๆเดือนนะครับมันจั่งค่อยมาปลูก แต่ว่าไอ้ตัวนี้ผมพักเพียงแค่อาทิตย์เดียวเลยครับเพราะว่าเราปลูกเองเราลองพักบ่โดนแล้วเรามาปลูกเบิ่งครับเพราะว่าหน้าฝนมันปลูกติดเร็วแต่
ครับ อืม ครับ
ข้อเสียของเขาตัวหนึ่งนะครับ มันจะเบิ่งรากยากแหน่ครับเพราะว่าไอ้รากมันจะเป็นสีแดงนะครับ รากสีแดงแล้วยังบ่พอไอ้ขุยมะพร้าวมันจะเป็นสีแดงอีกครับเราเปิดเบิ่งส่องเบิ่งถุงนี่รากเต็มแล้วเรายังบ่รู้เลยครับมันคือกันไปเบิดเลยนะ
เราต้องสังเกตดีๆคักๆเนาะครับเนาะ
ผมจนได้ไอ้แกะไอ้ถุงไอ้ห่อทอฟฟี่เปิดออกมาเบิ่งเลยครับมันจั่งค่อยรู้ว่าโอ้รากมันเต็มแล้วนะ
โอ
จน้ไอ้บางตุ่มนะเราว่ามันบ่มีรากจนมันแห้งแล้วมันก็ตายครับตัวนี้
เรามีตัวอย่างให้พี่น้องได้เบิ่งนำบ่ครับจัก
เออ
ต้นมันออกรากแล้วนะ
บ่มั่นใจว่ามันจะออกหางยังตัวนี้นะ
ครับ เพราะว่าเพิ่งตอน
อะไร บ่ไอ้เพิ่งเอาออกยังบ่โดนก็มีซุ่มนี่เพราะว่าไล่คำนวณเบิ่งแล้วมันยังอีกโดนเติบอยู่เนาะ
<laughs> อีโดนเติบ
ครับผม
เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งซั่น
ครับผมต้อง
เป็นคลิปอัปเดตเนาะลุงวีเนาะ
ครับผม เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตมาเบิ่งต้นนี้อีกต้นหนึ่งก็ได้เนาะที่เฮาติดหลายต้นครับ
ครับ
ต้นนั้นเราก็ติดไว้ครับ
อืม
ต้นนี้อยู่บนหงเปาสือนะครับ
ครับ
ที่ติดหลายนะซุ่มนี่ตอนใหม่ กิ่งตอนนี่มันยากตายครับผม
โอ้พื้นที่ข้างบ้าน สามารถสร้างแหล่งอาหารนะครับผลไม้
ครับผม
แล้วก็ เป็นทางรายได้ บ่มีพื้นที่ว่างเลยเนาะลุงวีเนาะ
ครับผมมันสามารถลงได้เบิดซุหม้องครับ
<laughs> ครับ
ไอ้ตัวนี้หงเปาสือเนาะครับเราตอนแต่ว่าไอ้ ซุมนี่หลายพันครับไอ้ แดงสตรอเบอรี่ก็มีอยุธยาเบอร์1ก็มีจนหลงครับเสียบไปเสียบมา
จนหลง <laughs> จนหลงว่าซั่นโอ้โฮ
ครับผม แต่ก็ติดแบบฟลุกๆนี่ครับหลายตัวครับเพราะว่าไอ้หน้าฝนนี่โอกาสติดเข้าหลายนะแต่ว่าถ้าเราไปเสียบหน้าแล้งบ่ติดครับเพราะว่าแดดมันร้อนแรงครับ
ครับ อ๋อ
ถ้าไผอยากทดลองเราเปิดเบิ่งใน YouTube เลยครับเราทดลองเสียบมีโอกาสติดได้หลายครับตัวนี้นะ
ครับ หน้าแล้งมันแห้งเนาะครับเนาะ
หน้าแล้งมันแห้งหน้าฝนมันติดเร็วนะครับ เราบ่มีพื้นที่นี่เราสามารถเฮ็ดติดได้เบิดซุหม้องตัวนี้หม้องจักว่าสีเขาจะงามนะครับ
โอ้ ม่วงจักรพรรดิก็มี โอ
สีแบบงาม้เลย ถ้าเราบ่มีพื้นที่นะครับ อยู่ในกรุงก็ปลูกได้แต่เราปลูกจั่งซี้ก็สามารถติดหน่วยนะครับ
ปลูกในกระถางจั่งซี้ก็ได้
ก็ได้ครับ
ฮ้วย
กระถาง
มันปลูกง่ายอีหลีเดะครับปลูกง่ายเกินไปเลยเดะนี่ <laughs> เบิ่งติล่ะ
นี่ครับ อันนี้ ผมตอนแล้วก็ตัดไปปลูกหลายแล้วนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ ตายก็ไปหลายกิ่งแล้วครับ
<laughs> ตายก็ไปเลยคือกัน
จากไอ้ประสบการณ์ในลองผิดลองถูกของเรานะครับ
อ๋อ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ บ่พลาดแล้วครับเดี๋ยวนี้เนาะ
ครับ
เพราะว่าเราชำนาญแล้วครับผมเนาะ
โอ้ตัวนี้ก็คือกิ่งพันธุ์ทั้งเบิดที่อยู่ใน สวนเราที่เรา
ครับผมเฮามาซำไว้เราจั่งค่อยจะไปเลี้ยงแดดอยู่ข้างนอกครับ
ตอนออกมา โอ้
แต่ว่าไอ้ขออนุญาตไอ้สังเกตเบิ่งไอ้ พื้นมันนะครับเราจะบ่รองดินโดยตรงนะครับเราจะมีพื้นปูนรองทุกหม้องนะครับหมายถึงข้างนอกนำเพราะว่าเพื่อหยังติครับเพื่อป้องกันเชื้อราตัวบ่ดีอยู่ในขี้ดินเมื่อเราวางไว้โดนๆแล้วโอกาสที่เขาเป็นเชื้อรา
ครับ ครับ
ทำให้ต้นไม้นี่ปลูกนานใหญ่ครับ มันจะเป็นเชื้อราตัวบ่ดีเราจำเป็นจะต้องรองพื้นปูนไว้นะครับ
อืม ครับ โอ๊ยผมล่ะสงสัยอยู่เป็นหยังในสวนของลุงคือบ่มีใบใบมันอยู่พี้เบิดตัวนี้
ครับผม ครับผม
<laughs> มาตอนอยู่เทิงพี้เบิดครับเพิ่นตัดออกมาชำไว้
ครับผมใบอยู่ทางนี้เบิดเพราะว่า
อืม
หน้าฝนเราเน้นตอนเพราะว่าหน้าแล้งว่างั้นนี่เราเน้นเอาหน่วยไว้หลายครับ แล้วก็หลังจากเราตอนแล้วเนี่ยเราก็เลย
อ๋อ
จะปล่อยเอาหน่วยไว้นะครับเดี๋ยวนี้ให้หน่วยเขาออกปลายฝนต้นหนาวมันสิแซ่บพอดีหงเป่าสือ
ครับ ขายผลผลิต
ครับผมขายผลผลิตนำครับ
นำอีกอืมครับๆโอ้โฮ
พอช่วงว่างหั้นนี่เราเหลือไว้ให้ลูกค้าซิมนี่บ่หลายต้นเท่านั้นนะแต่ว่าบักสีดาเราก็มีตลอดครับ
ครับ
แต่ถ้าเราจะให้เขาติดลูก
อ๋อ
อยู่ตลอดเลยนี่เราห่อบ่ทนครับเพราะว่าเรามาเน้นตอนครับเวลาเราบ่พอนะครับเราก็เลยให้มันเป็นส่วนนะ
ครับ อืม
ครับผมต้นพันธุ์นี่หลายคักครับผม
อัน
หง
ลุงวีสมมุติว่าพี่น้องซื้อไปมันติดลูกจั่งซี้เราเด็ดออกได้เลยบ่ครับหรือว่าปล่อยไปเลย
เราเด็ดถิ้มครับไอ้ขออนุญาตคือจั่งซี้เนาะครับนี่ไอ้ ปกตินี่มันรุ่นเดียวกันครับ เพราะว่าไอ้ต้นนั้นนะ ฮากมันเต็มมันบ่ไป เฮาย้ายมานี่แล้วอะ อาหารมันพอนะ มันก็เลยใหญ่เร็วนี่ เฮาเด็ดหน่วยนะ
เฮาสามารถไว้ลูกได้เลย
ที่จริงนี่มันเฮาต้องเด็ดถิ่มนะครับ แต่ว่า
เอาง่ายๆ ให้มันได้อายุจัก 6 เดือน ครับ เฮาจั่งเก็บ อดใจรอจักหน่อย
อดใจรอจักหน่อย
ถ้าเฮาเด็ดปุ๊บ ต้นมันสิซัดขึ้นเลย
ครับผม ครับ แต่บางท่านนี่เพิ่นอยากซิมนี่เพิ่นเอาไว้หน่วยหนึ่งนี่เพิ่นซิม
เอาไปซิมก็ได้
เอาไปซิมก็ได้ ครับ แต่ว่ามันจะชะลอการเติบโตของเขานะ
ครับผม
จากนั้น
เอาสุดท้ายมีหยังจะฝากให้พี่น้องอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ EP นี้ครับ
ครับผม ลุงวีครับ สำหรับท่านใดนะต้องการต้นพันธุ์นะ ราคาถูกเนาะ จากสวนโดยตรงนะครับ ก็เข้ามาเยี่ยมชมได้ตลอดนะครับ
ครับ
ยังบ่ซื้อก็บ่เป็นหยัง เข้ามาเบิ่งไว้ก่อนก็ได้ครับ หรือว่า ครับ มาปรึกข้อมูลต่างๆเนี่ยก็ยินดีให้คำแนะนำครับผม เข้ามาเยี่ยมชมได้ตลอด มันอยู่ใกล้ตลาดสดเทศบาลบ้านนาสวง ไปมาง่ายครับ
ครับ
สวนอยู่แถบกลางหมู่บ้านนะครับผม จึงบ่เป็นตาย้านนะครับ ผู้หญิงคนเดียวเขาก็สามารถขี่มาเบิ่งสวนได้นะครับ
ครับ โอ้ ดีแฮงครับ มาได้ทั้งความรู้ ได้แนวไปปลูกนะครับ ครับ ได้พันธุ์ที่ดี ได้ความรู้
พันธุ์ที่ดีครับ แล้วก็
มีแต่ตรงได้กับได้ครับ คุ้มแฮง
แล้วก็ตรงสายพันธุ์ครับ ไอ้ส่วนใหญ่นี่ ลูกค้ามาถึงช่วงนี้เขาจะได้ซิมรับประทานทดลองผลของเขาพร้อมครับ
มีชิม มีให้ชิมพร้อม
ครับผม
มักสายพันธุ์ใดก็ซี้เอาเลยบัดนี้
ครับผม
<laughs> ครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้บ่าวสลามก็ขอจบไว้ส่ำนี้นะครับ ได้ขอบคุณที่เข้ามารับชมและก็ติดตามให้กำลังใจครับ พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณลุงวีครับผม
สวัสดี
ครับ